เย้ สวัสดีค่ะทุกคน พี่พลอย วันนี้เราอยู่ที่บริสเบนกันได้1 เดือนแล้ว แล้วก็คลิปแรกของบริสเบน วันนี้ เราก็จะพาทุกคนไป ร้านไทยกัน โอ้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งดู ไทย grocery นะคะ เป็นไทย grocery ที่อยู่แถว Fortitude ของบริสเบนนะ น่าจะเป็นร้านไทยที่ใหญ่มากๆที่สุด
หรอไม่นะ
แต่จริงๆเราไม่รู้เพราะว่า เราไปแค่ที่นี่ที่เดียว เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าที่นี่ใหญ่ที่สุดสำหรับการเป็นของไทย
<laughs>
เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน จะเป็นยังไง นี่บรรยากาศเลิศเกิน แต่ข้อดีของไทย grocery ร้านนี้ก็คือใกล้บ้านเรา เดินไม่ถึง 5 นาที ก็คือใกล้บ้านเรามาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ร้านจะมีอะไรบ้างและของราคาเท่าไหร่ ก่อนคนที่จะมา จะได้มาเช็คราคากัน
10 9วิ่งมา
ไปค่ะวิ่งวิ่ง Let's go
ถ่ายไปเถอะแค่ตัดทิ้ง
แล้ว
ถ้าแพงก็ไม่
นี่ถึงแล้ว ไทย วอลเล่ Valley Fresh Market โอ้ข้างในก็คือ มีของขายเยอะ แต่เดี๋ยวไปดูว่ามันเยอะจริงเปล่า ไหน อะไรอะเครปเหรอ อ๋อ นี่ไง มีร้านเครปด้วยวันนี้ ชิมบอ12 ดอล น่ากินเนาะ เอามา
เอาไหม
สรุปเราไม่ได้กินเครปเพราะว่าเครปไม่เปิด ไปเลยเรามาร้านค้าแล้วเริ่มแหละ เริ่มละ อันนี้คืออะไรอะ สั่ง เริ่มจากอะไรก่อน กล้วย กล้วยกับ อันนี้อะไร
ฟักแมวอะ
ผักแมว
น้องเอามาให้เรา มีอยู่กินอันนี้ไหม
เฮ้ยเอาหอมเลยไหม
เอออันนี้ไปใส่ลาบ
หรือเอาอันนี้ใส่ลาบ เอาอันนั้นดีไหมมันลูกเล็กกว่าปะ เนี่ยอันอย่างเงี้ยน่ากินกว่านะ เฮ้ย 2.99 ต่อกิโลทุบเลยทุบเลยอันนั้น
นี่มันหนัก เออแต่อันนี้น้อยกว่า เอออันนี้น้อยกว่านะ โอ้แต่มันเหมือนกันเละ
อ๋อ อันนี้ใหญ่มาก 1.99 กิโลก็คือ2 ดอล2 ดอลต่อกิโล ใหญ่มาก ฟักทองอ่ะ เฮ้ยพี่มาฟักทองนี่99 เซนต์
อยากซื้อก็ซื้อได้
99 เซนต์ต่อกิโล
ที่นู่น หนึ่งหนึ่งหนึ่งดอล
1 ดอล กิโลดอล
ห่างกัน1 เซน
ดูหน้าตามันเป็นไง
อยากกินมาก
99 เซนต์
กิโลละ10ใช่ไหม
เราซื้อกิโลละเท่าไหร่
ไม่รู้อะ ก็ลองเอาครึ่งโลก่อนไปอีกไหม ลองดูครึ่งโลไงต้องซื้อ
เออ
เออไปซื้อข้างในก่อนไหม
อืม อืม อันนี้หมูเหมือนอยู่ไทยเลยเพราะว่าเนื้อมันแดงเหมือนกันเลย อ๋อ
เดี๋ยวออกมาซื้อได้ไหม
ได้เดี๋ยวค่อยออกมาดูหมู
เดี๋ยวเข้ากัน
ว้าว อันนี้ปลาร้า อืม มาดู โอ้มีเครื่องต้มยำด้วย เครื่องต้มยำเทปุ๊บเป็นต้มยำปั๊บ นี่ ศรีราชา 10 ดอลศรีราชา10 ดอลไหม ไหนอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สี่
สี่
4.3
อ๋อ 4.3 ดอล
ระวังโดน
อุ๊ย ซอแม็กกี้ อันนี้ปลากระป๋อง โอ้ย ปลากระป๋อง2 ดอล โอ้ ชูชี 2.40 ดอล ทอด ผักกาดดอง
ซื้ออันนี้ไปกินกับผัก จะกินเป็น
อ๋อเหรอ
ก็กินตับไม่ควรหรอกยาก
2.45 ดอลเอาไหมหนึ่งอัน ไปชิมชิม ไม่ชิมเราเอาไปกิน หนึ่งโอเค โอ้ยนี่ไงมันมีขนมไทยด้วยนะ โอ้ ไหนเลกี่บาท
ที่เนี่ย
นี่ราคาเลย
ยังไงเลย
เลห่อละ50กว่าบาท
อ่ะ แต่ว่าถ้าซื้อที่เนี่ยได้ใหญ่กว่านี้นะได้ลิตรหนึ่ง
เออถ้าซื้อแบบเป็นแบบชิป ของที่นี่เลยแบบที่ไม่ใช่ขนมไทยอ่ะ มันจะได้เต็มสองซึ่งดีกว่ามาก
แต่มันเค็มกว่า
ๆโอ้โหไตซ้ำไตสั่นสะบัด โอ้ ไข่นกกระทา
อยากกิน
<laughs> ใส่สลัด
ชีวิตเราขาดอายิโนโมโตะ
อืมเอาบอ
อยากได้รสดีมากกว่า
รสดีเหรอ ตรงแถวนู้นปะ บาทเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ รสไก่
รสไก่กี่บาท
คานอ
คอนโน3 ดอล
เดี๋ยวจีมอาจจะมี
อุ้ยนี่ใครอยากเอาโลโบมา ดูโลโบให้ โลโบแค่2 ดอลนะทุกคน มันไม่ได้แพงมาก โอ้ยเป็ดย่างแค่ดอลเดียว ประมาณ2 ดอล มีปลูกผักด้วย อุ้ย อันนี้คือ
อาหารสำเร็จ
อาหารสำเร็จอันนี้น่ากินอ่ะ
กล่องละ 15
อันนี้น่ากินอ่ะ แต่15ทุกอย่างเริ่มต้นประมาณ15ป่ะ14อะไรอ่ะ
ที่ไทยขาย50 บาท
เฮ้ยมีพะแนงด้วย14
เป็นคูณให้ ตลก
อันนี้อะไรอ่ะ จับชายแก ไม่สามารถนะคะ
300ว้าวน่ากินจังเลย 320
พะแนง300 กินไอคอนสยามไงสไตล์ กินกับข้าวที่ไอคอนช่ำ
ว้าวขนมจีบ 300
ๆ ชิวๆดูอะไรสิ
ดราม่าแน่มึงทำอย่างนี้
อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไรคั่วกลิ้งเหรอคั่วกลิ้งเท่าไหร่อ่ะ300ป่ะ
อืม yes
ทุกอย่างคือ
15 อุ้ยแพงกว่าอีก
15 ดอล อุ้ย15
5.5เราคูณ23
เท่าไหร่
อุ้ย
<laughs> กี่กล่องอ่ะ คูณ23 356เอง ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
สงสารเพื่อนร่วมห้องไปอุ่นกินไม่ได้ข้าวมันไก่
อุ้ยข้าวมันไก่กี่บาทอ่ะ
เท่ากัน
12
13
13
ก็จะ15เลย
ก็มันลดไง
12.99
เออ13
ก็300นั่นแหละเดี๋ยวเราทำให้กินไหมข้าวมันไก่
เอออยากกินข้าวมันไก่เอาทำข้าวมันไก่เถอะ
นึง
แกอันนี้น่ากินมากทำจุกเกินอ่ะอันเนี้ยยิ่งกว่าไทยแต่มันได้เยอะนะมันได้เยอะกว่าในห่อปะ แต่มัน
น่ารักอ่ะ
ใช่ไงแต่มันราคาเนี้ยคือมันแบบปังนะอุ้ยอุ้ยนี่ไหมโตเกียว โตเกียวโตเกียวดูสิกี่บาท
100
อ่ะหยิบไปดิโตเกียวกี่บาท
100 5 ดอล
จริงปะ
7
7จัดค่ะปังๆนะคะ
150อ่ะ อันนี้ 100
เปียกปูนสิคะ101อุ้ยมีแป้งด้วยใครติดแป้งเด็ก อุ้ยแป้งเด็กจอห์นสัน 4.119 แล้ววะ เนี่ย สารส้มพวกเนี้ย ไปซื้อที่เคมิสถูกกว่า ไม่ต้องมาซื้อ
เตรียมด้วย
อุ้ยนี่นี่นี่แป้งเย็น
เฮ้ยอุ้ยเย็นไม่พอเหรอที่นี่เย็น
เออ ที่นี่หนาวจนสั่น มีใครร้อนอีกเหรอคะเนี่ย กระเทียม แต่มันขายแพ็คใหญ่นะ แบบร้านอาหารอะไรอย่างนี้ แก
เนี่ย
ที่นี่มันมีหน่อไม้เต็มไปหมด
น้ำยาหนัก
อยากกินอ่ะ อยากกินหน่อไม้อยู่นะ ซุปหน่อไม้
ฉันวัน
ใส่ปลาร้า
ฉันอยากเรียกเพื่อนมาดูแล้วฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรฉัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรียกออกมาที่สวนสาธารณะฉันก็เลยบอกว่า little bamboo little bamboo
Little Bamboo เหรอ Little Bamboo
ใช่ bamboo baby เขาก็เลยหัวเราะฉัน
สีสันโอ้โทฟู แต่จริงๆถ้าเรามีหม้อทอดเราเอาพวกเต้าหู้เดี๋ยวไปทอดกินได้แต่4 ดอล ก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
ถ้าเต้าหู้ไปซื้อของร้านคนจีนมาถามมาซองให้มันเป็นเหมือนอาหารหมา
นี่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  เออเออ
แดกได้นะคะ
เออนี่นี่หุยหมูยอ
40
หมูยอนะคะ40 ดอลช่ำ
35หรือเปล่า
ๆไหนให้ดูดูดิ โอ้โอ้จับไปหน่อยประตู ไม่มีราคา แต่วันนั้นมาดูมัน40ใช่ปะ
นั่นแหละผัดผักบุ้ง
อุ้ยนี่วันนี้เนี่ย วันนี้มัน exactly ไม่มัน
เท่าไหร่
chill bean sprouts
250 กรัม
250 กรัมก็คืออันนี้ปะ
ไหน ขอดูก่อน
น้ำบูดู
ไม่สิ
ไม่ใช่ <laughs> กี่กรัมอะ กี่กรัมเอ่ย
แต่มันเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
อ้าวฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วอันเนี้ย อันนี้500
อันนี้500 กรัมอันมันต้องอันนี้ปะมันต้องจิ๋วจิ๋วลงมาปะ ไหนของเด็ดของเด็ด ไหนทุเรียน โอชา ซึ่งไม่รู้อันไหนด้วยซ้ำ ไม่รู้
ไม่เป็นไร หรือว่ามีหรือเปล่า น่าจะมาจากจีน
ต้องดูที่ถุงอ่ะต้องดูที่ถุงอ่ะมัน
คือเอาไปผัดหล่อเหรอเอาไปวิวีกินได้เลยเหรอ
คั่วกลิ้งปรุงสำเร็จพริกแกงผัดคั่วกลิ้งไง ต้องไปใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ไปคลุกคลุก
อ๋อ อ๋อ เพื่อนอาจจะตายได้นะเพื่อนร่วมห้อง
<laughs> สงสารเพื่อน สุกี้ซอส ปังมาก
ซอสผัดไทย
เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มี
อยากกินเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวอือเลยอะไม่กล้ากินอะ
ฉันไม่อยาก
นี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ Chicken rice sauce 4 ดอล ข้าวมันไก่
เอาเลยไหมล่ะแล้วก็ซื้อน่องไก่นึ่งพร้อมข้าวไปเลย
มันก็ดูดีนะแต่หมายถึงว่ามันกินได้ทุกวันปะ
กินได้ทุกวันหมายความว่าไง
มันหมายถึงว่า มันทำได้ง่ายๆแบบแค่เราเอาข้าวมาเอาไก่ลงไป
มันก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ก็แค่นั้นแหละเพราะเราไม่ได้
ปิดก่อนปิดก่อน
ลูกชิ้นก็มี จริงๆลูกชิ้นมันก็จะเริ่มประมาณเนี่ย10 กว่าดอลขึ้นไป12ถ้าลูกชิ้นปลาก็จะแพง ลูกชิ้นปลา25 ดอล อุ้ยปูเค็ม เธอเอาอันนี้ไหม ตำปู ปูเค็ม
ไม่เอา
7อ้าวมันต้องครบเครื่องนะคะ
ไม่แต่จริงๆก็ไม่กินเลย
เอ
กินหมูปิ้งก่อนเลย
อเนี่ยหมูปิ้งเลิศเลิศนะหมูปิ้งปังอยู่นะ5 ดอล5 ดอลจริงเธอ แบบไม่ได้อ่านผิด2 ดอล
รับถุงไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ทั้งหมด 14.55 เหรียญครับ
ใจ
ด้วยชาร์จ1%
นี่
จ่ายด้วยบัตร
ได้มาแล้ว หมูสับ1 กิโล 9.99 ดอล
ก็ประมาณ 10
ก็คือ10 ดอล
หมูโลละ 230
หมูโลละ 200 230ไม่แย่นะ หรือมันแย่วะแต่ก็ไม่แย่นะ
สับ แต่
<laughs>
แต่พูดถึงราคาที่ไทยก็
คิดว่าไงราคาถ้าเทียบกับที่ไทย
ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ ไม่หมายถึงว่าองค์รวมอะหมายถึงว่าองค์รวมสำหรับความรู้สึก
ไม่ เราคิดว่าเนื้อหมูอ่ะมันเป็นราคาที่เราซื้อได้ แต่ว่าของอย่างอื่นเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็จะแพงขึ้นมาอีกเท่านึงแต่ก็ซื้อได้
มันแพงไป มันแพงไปที่เครื่องปรุงปะ สมมติว่า สมมติหอยนางรมอันเนี้ยใช่ไหมมัน5 ดอล5 ดอลเท่ากับอะไร 100 125
100 100
ว่า100เออ
ฮะก็23อ่ะ
คูณ23 5 3 15
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท แต่ได้ขวดใหญ่แล้วว่าถ้าที่ไทยมันจะประมาณกี่บาท60ได้ป่าวะ ไม่รู้อ่ะ แต่มันก็แพงขึ้นประมาณเท่าหนึ่งปะ
ใช่อะ อืม
ยกเว้นบางอย่างมันจะแพงขึ้นประมาณ2 เท่าแต่ราคาองค์รวมร้านไทยก็โอเค มันแพงแหละแต่มันก็ เหมือนทำใจมาแล้วนิดนึง ว่ามันจะต้องแพงใช่ ปะข้ามข้ามข้าม
เดินไปเลย
โอ เค คลิปร้านไทยวันนี้คือจบเลยปะเพราะว่า <laughs> ก็คือพาทุกคนมาดูแล้วว่า ราคามันประมาณเท่าไหร่ ก็ทุกคนถ้าอยากดูราคาของชิ้นไหนก็ไป pause วิดีโอดูแล้วกัน <laughs> แล้วกันนะ แต่ก็คือทำใจมาเลยว่า มันแพงขึ้นขั้นต่ำอ่ะ1 เท่า ที่ไทยสมมุติ60ที่นี่ก็อาจจะ120ถึง150หรือไม่เกินแพง maximum จริงๆ ไม่เกิน3เท่า ที่เห็นแพงสุดอะไม่เกิน3เท่า แล้วก็พวกโลโบหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้แบบ ต้องใช้มันเยอะๆเยอะๆก็มาซื้อที่นี่ได้เพราะมันแค่ 2ดอลกว่าพวกโลโบอะ
เออ 50 บาท
ผงปรุงรสมันแค่50บาท ซึ่งมันซื้อได้ถ้าเราไม่ได้กินแบบบ่อยขนาดนั้น That's all. <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย